ก็สวัสดีครับอยู่กับผม Lukus Matin นะฮะเราอยู่ที่หน้าเกม Ganesha Fortune นะครับเกมยอดฮิตประจำตัวของผมเลยนะครับ มีทุนมาที่ ห้าพัน นะครับเพื่อนๆนะ โอเคไปดูตารางการจ่ายนะครับ รูปแบบ scatter ก็จะเป็นรูปนี้นะครับ scatter สี่ตัวขึ้นไปนะ โอเคตัวแพงสุดจะเป็นไอ้วัวนะ วัววัววัวแล้วก็เป็นชายและผู้หญิงนะ การจ่ายจากซ้ายไปขวานะครับ มีรูปแบบตัวทองนะครับ มีตัวคูณข้างในนะ ตัวคูณได้จาก ตัว Y นะครับ Let's go นะครับ bet สิบเลย bet สิบสิบหมุนไป ล้างหน้า bet ไปก่อนครับ นี้เวลามันเข้าง่ายมันก็เข้าง่ายนะเกมนี้นะ จะลองหาดูก่อนนะครับก่อนจะซื้อ ก่อนที่เราจะซื้อนะ เงียบกริบฮะ อ่ะ bet สามสิบ สามสิบหมุนนะ เก้าร้อยเก้าร้อย ลองดูครับ ใครที่เป็นสายหา free spin ก็ เกมนี้เลยนะ แล้วก็หมดไวขึ้นเร็วหมดไว เพราะมันไหลเร็วจริงๆ ไหลไม่หยุดนะครับเกมนี้ ไหลไม่พัก สี่หมุนสุดท้ายครับ เร็วเหลือเกิน คุณผู้หญิงยิงเรือ เฮ้ย ยังไงสิ ไม่ค่อย combo นะ bet ไหนก็ไม่ค่อย combo นะ เล่นแบบซื้อแล้วกัน คงต้องซื้อว่ะ bet สิบฮะ เจ็ดร้อยห้าสิบเลย เจ็ดร้อยห้าสิบไม่มี limit ชีวิตเกินห้าร้อย ไป จะมี combo ไหมนะครับในฟรี ถ้ามีก็คือจบ จบแล้วล้าวเลยนะ จบแล้วล้าวจบแล้วล้าว มันแตกไม่ครบตัวนะ ยังไงเปลี่ยนอะไร เปลี่ยนไม่ดูตัวเลยฮะ โอ้โหก็ซวยนะแบบนี้ ถ้าเปลี่ยนเป็น J ทั้งหมด โอ้โหดูแม่งเปลี่ยนนะ จะบ้าเลย เรียบร้อยเลยดิ โอ้โห เรียบร้อย <sighs> ไม้แรกไม่เป็นไร ไม้ต่อไปอย่าให้เห็น หมุนหาเป็นยี่สิบแล้วกัน นะครับยังมีคอมโบ หมดไวจริงนะเกมนี้ โซเดมาคอมโบหน่อยเร็ว โซเดมาคอมโบหน่อยเร็ว รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยคอมโบนะ ความรู้สึกมันบอกทุกอย่างนะนี่ไงเก้าสิบเอง เองเหรอ แค่นี้เองเหรอ เจอกันในฟรีนะแบบนี้ สิบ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  เป็นดีๆนะ โอ้โหจบเลย จบแล้วลาว จบแล้วลาว ไม่มี free spin มาให้หลุนเลย อิช ยังไง อือหือไม่คอมโบ ไม่ว่าจะเป็น bet ไหน ยูก็ไม่คอมโบให้ไอ สินะ วัว ไอ้วัว ไอ้วัว อ่ะ สิบหมุนแบบจวดๆ โอ้โห ว้าว หายชัวหายจัวเลย อ่ามีคนแก่มาครับดอกนี้ร้อยแปดสิบ สวยๆฮะสองร้อยได้ขึ้นมา มันต้องเจอสายด่วนว่ะ โอเคเนี่ย โอ้เต็มแผง โอเคจ้ะ ดีจ้ะ ไปกันต่อจ้ะ มีอะไรไหมจ๊ะ ข้างนอกไม่คอมโบอย่างนี้ข้างในมันต้องบึ้มสิ มันต้องบึ้มแหละ แต่มันผิดคาดเราไปนิดนึงอะ ไม่บึ้มบั้มซัมเบ้เลย โอ้สองร้อยดอกนี้ เต็มกระดาน โอเคครับ เอา คุณผู้หญิงต้องมา เออ แบบนั้นสิบต้องมา เออ คุณผู้ชายต่อครับ เออ เจ็ดร้อย เอาแล้วว่ะ อือหือ เป็นไงครับ เบ็ดยี่สิบ แตกนอกแบบปังๆนะฮะ ประมาณเจ็ดสิบเท่าจากเดิมพันนะเนี่ย มันสี่ร้อยห้าสิบ ดอกเดียวจุกๆฮะ เราทุนมาเท่าไหร่ ห้าเพาใช่ไหม ก็ยังขาดทุนอยู่นะ ตามทุนอยู่เพื่อนๆตอนนี้ อีกเยอะ อีกเยอะ อีกเยอะน้องเอ้ย เคบาสงามแมง ซื้อเลยแล้วกันเพื่อนๆ ขอซื้อเบ็ดสิบ เคแม่งสวยเกินนะ ต้องจัดละ ไม่จัดไม่ได้ละ ลูกเจมาแล้วเปลี่ยนเป็นอะไร ยังไง เบามากนะครับ เบาโคตรๆยังไม่มีดอกบิ๊กบิ๊กเลยนะ ชึบสิบจ๋า เฮ้ย อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ โอ้โห เรียบร้อย เออ ลูกสิบต่อ จะได้เท่าไหร่ แม่ยังไม่ได้ครึ่งเลยนะ เอ ทั้งหมดเลย เอาเรื่องมาดิ โอ้โห เป็น เอ บ้าง เบาไปว่ะ เคมาต่อหนึ่งร้อยห้าสิบครับ เคไม่ขาดเยอะนะครับ ลูกเจครับ สิบไหม สิบมาแล้วครับ โอ้โห โอเคขาดทุนร้อยเดียว ไม่เยอะ ไม่เยอะ อ่ะ หมุนนอกเบ็ดห้าสิบไปเลย ใจใจหน่อย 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 ใจมาใจกลับดีวะเพื่อน เออ ลูกเอก็สวยเนี่ย เข้าไหม ของฟรี เท่าไหร่ดี ห้าเบ็ดยี่สิบครับ หนึ่งพันห้าร้อย มา เล่นซื้อเลยแล้วกันช่วงนี้ อ้าว อ้าว เฮ้ย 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 เออเฮ้ย จบง่ายๆเลยครับ โคตรง่ายเลย แม่ ทำกันได้ลงอะ โห ทำได้ลง หรือว่ามันมาข้างนอกแล้ว วัวฮะ หมาฮะ เอ๊ะ ไม่ข้างนอกยังแตกเยอะกว่า คิดดู ก็ดูเอา ดูเอาครับ ชึบ ชึบชับ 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 คุณผู้หญิงจ้ะ โอ้โห ลายยากไปหน่อยเนี่ย ไม่หน่อยนะเยอะเลย โอ้ไม่ซื้อก็ไม่เข้าเลยนะ ยังไง ยังไง โอ้โห รถเป็นน้ำ เบ็ดสี่สิบละ ไม่ขึ้นเลยว่ะ จบเลยว่ะ โอ้โห ซื้อฟรีแม่งไม่เอาเรื่องอะไร ไม่เอาอะไรแล้ว ไม่ดูอะไรเลยช่วงเนี้ย จบเลย โห เงียบมากนะ ดูดิ โอ้โห เชี่ยจริงๆ เชี่ยมาก เรียบร้อย โอเค เพื่อนๆ ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ไปทำคลิปต่อแล้วกันนะ หนึ่งพัน นะ เก็บไว้เล่นเกมอื่นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะเพื่อนๆ สวัสดีครับ